อัสสลามุอะลัยกุม ยย่อวะอะลัยกุมุสสลาม
ลงมานี่เร็วลงมานี่เร็วมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
มีอะไรหรือเห็นด่วนๆเชียว
ย่ารู้ไหมเบอร์2เขาให้ตั้ง 2,000 บาทเนี่ยบ้านฉันมีสิทธิ์เลือกตั้ง5 คนได้ตั้ง10,000 บาทเนี่ยไม่ต้องขายผักและเดือนนี้
จริงเหรอเขาให้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงสินี่กะว่าจะเอาเงินที่ได้ไปกินบุฟเฟ่ไปก่อนนะ
โอเคโอเค
นี่
ว่า
ช่วยเอาเงินนี้ไปแจกชาวบ้านหน่อย
โอเคได้
ช่วยจัดการให้หน่อยสิ
อัสสลามุอะลัยกุมกะยะ วะอะลัยกุมุสสลามมีอะไรขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน พี่ชิดเขาฝากเอาเงินมาให้หัวละ2,000 บาทฝากเอาไปสองด้วยนะ
นี่มิยะแค่จะมาบอกว่าอย่าซื้อเสียงนะมันผิดกฎหมายเข้าใจไหม
ย่อ ฉันไม่ขอรับดีกว่าฉันไม่อยากทำผิดกฎหมายฉันต้องการคนดีเข้าสังคม งั้นก็ตามใจ การปกครองตามระบบประชาธิปไตยที่แท้จริงเมื่อประชาชนทุกคนมีจิตใจเป็นประชาธิปไตย
พลเมืองวิถีใหม่เสริมสร้างประชาธิปไตยเฮ้